ฮัลโหลสบายดีตอนนี้ก็น้องน้องนัดกินข้าวพี่น้องเอามาน้องนัดกินข้าวอยู่ห้านอาหาร Boston Lobster สงสัยได้ตังค์ได้โต๊ะเลยที่บ่ห้านอาหาร Boston Lobster พี่น้องอ่าวันนี้น้อง <laughs> เห็นปะ <laughs> นี่ให้โต๊ะได้ยังเยอะคนบักละลายคนบักละลายพาเข้าไปนั่งหาก็ได้โต๊ะพี่น้องทางไหนได้เออโต๊ะนี้โอเคแล้วเฮ้ย how are you man? Yeah, yeah. ทางไหนพี่น้องไปเห็นทางในลูลาฮะแล้ว <laughs> Happy New Year มือได้กินไวน์เลยน้องเฮงเนาะมื้อนี้ดื่มไวน์เบาจิบจิบเบาๆ <laughs> สบายดีปีใหม่นะว่าไงครับพ่อรูปหล่อจะกลับบ้านเลยนะนี่นะพวกนี้นะในนะจะกลับไป阿拉斯加เลยเด้อ
ครับผมไว้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
เออ <laughs> เออตัดผมต้องหล่อเลยเนี่ยต้อนรับ
เคนคนดี
เออนี่อันนี้ก็น้องเฮงคนดีที่เสียแล้ว <laughs> สายยาสุดยอด
มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะข้างนี้
<laughs> มาชนครับพี่น้อง เพื่อความรัก ขอให้สุขภาพเข้มแข็งคงเจริญคิดทองให้ได้ทองเออรักรักน้อยๆรักนานๆ กระเพาะปลา
นี่มามาบุฟเฟ่ชอบ แล้วพี่ชีพามาทีไรแกก็สั่งอย่างนี้นะ แกก็สั่ง
แซ่บบ่เฮง พอกินอยู่วะ อร่อยค่ะอร่อยมากค่ะ เป็นไงพี่ แซ่บบ่ อือหือ ทรงผมนี่เท่จังเลยนะ
ต้องคุยกับคน
เอาไปเลย
ไอ้เหี้ยถ่ายทีไรแม่งยุ่งกับหัวกูทุกทีไอ้สัส แม่งมายุ่งกับหัวกู
ขอมือขวา ไอ้คอมือขวาเลยพี่ อ่ะ มา กระเพาะปลา นี่ มาแล้วครับลูกรักเลยมาแล้วครับ เอาจานน้องจัดไปเลย
นี่กินพริกไทยอันนี้
ใส่แต่พริกไทย
ไฟเบอร์
ใช่
เนื้อ
ลูกรัก เนื้อสเต็กสเต็กฝรั่งเศสครับ สไตล์ฝรั่งเศสนะ ข้าวผัดครับมาแล้วครับ ข้าวผัดปู ปูเป้สั่งข้าวผัดปู เฮงจัดเลย เออเฮงนะ พี่พี่เขาสั่งมาให้แกชิมเลย เออ ลองชิมมึงดู อร่อยบ่ เป็นยังไงเป็นยังไงแซ่บอยู่อ่ะ หัวหอย Lobster มาแล้วครับ Medium, it's a medium size.
เอาเนี่ยหนักว่ะ
Yeah. Can I get some steam rice? Yes, thank you. อ่า
ไม่ได้ลองเข้าข้างในด้วยนะ
อันนี้ครัวครัวครัวพัก Lobster noodle จัดไปเลยจัดไปเลย
ไม่ค่อยกินเนื้อแต่ชอบอันนี้มาก
เออ เฮงลองกิน lobster หน่อยไงน้อง ร้อนๆอ่ะ
ดู lobster ลาสก้าได้
โอ้ I
ไหม
I got I got I got thank you thank you ยกไปเลยอือหือนั่นแหละนั่นแหละของแท้น่ะ เป็นยังไงพี่รุ่นถูกปากไหมครับ อาหารถึงปากอยู่อ่ะ จังหน่อยจังหน่อยจังหน่อยป่าจะออกมา สร้างป่าไปกินแล้ว ป่าหนึ่ง เขาบอกมากินอาหารโต๊ะจีนต้องได้กินป่า หนึ่งป่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นวิธี กินแล้วจะได้รุ่งเรือง เห็นไหมโอ้โหตัดผมทรงนี้เหมือนพระเอกเลยนะเราอะ เอ๊ะหล่อนี่แล้วโชว์หน่อย เดี๋ยวไปกลับมาลาสก้าต้องไปตกปลาเปล่าเนี่ย
มีมีแต่ดารานะตัวนี้
เออ
ก็มีหนู
เออมีแต่ดาราตัวนี้มีนักร้องมาด้วย
อร่อยนะ
แซ่บบอปูเป้แซ่บเนาะ
อืม
อร่อยกินเยอะพี่อร่อยกินเยอะ
หนูก็ไม่เคยกิน
อร่อยกินเยอะอร่อยกินเยอะ
แต่มันต้องใช้มืออ่ะ
ใช่ ตามสบายเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีไอ้วัดแนปกินมาให้เดี๋ยวสักพัก
อร่อยมาก
อืม เดี๋ยว lobster เด้อ
แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บอยู่อ่ะ
ที่ที่มันไปจับล็อบสเตอร์ที่ที่ลาสก้าเหมือนกันใช่ไหม ที่มันไปจับ จับไอ้ล็อบสเตอร์ เออที่มันเป็นปู
พี่โปกระเทียมพี่เดี๋ยวมา สั่งไว้แล้ว น้องเฮงนี่ อะไร ไม่รู้ว่าเขาจับมาจากไหนพี่ lobster
เขารู้แหล่งรู้วิธีการ
ถ้าเข้าไปอ่ะหรือว่า แล้วส่วนมากเขาต้องเข้าหัวน้ำทะเลเลย
เอามือเนี่ยกินอันนี้ กินหอยต้องเอามือ อืม อร่อยมาก มื้อนี้มากินข้าวดินเนอร์เลี้ยงเลี้ยงส่งน้องเฮงสิไปกลับไป阿拉斯ก้าละมื้อปีหน้าก็เจอกันไหมเอามาน้องนะฮะมาพี่เฮงมาขอให้น้องเฮงจงเจริญ
ไม่อยู่ถึงปีหน้ามั้ง
ใคร <laughs> ต้องอยู่ดิ <laughs> ขอแก้พี่ต่อ
เอาเนี่ยไปบอกเดี๋ยวขอมาใหม่
Thank you thank you ครับแล้วแก้วพี่ต่อ
เฮ้ยอร่อยไหม
อ่ามาบัดนี้
ได้ได้
ลุย
ถ้าถ้ามากินตั้งแต่วันแรกนะแล้วมากินทางนี้อีกนะ
ไม่อร่อย
อ้วนเป็นหมู
<laughs> อี
ตอนนี้เอาเอาให้เต็มที่เลยเพราะมันสุดท้ายแล้ว
ไป อันนี้ lobster มาลุยพี่น้องอืมอืมฮะ
เรื่องนี้
ปลาเน่งมาแล้วครับปลาแรปคอร์สครับอืมดูดูดูพี่ชายเมาแล้วป่ะนั่นแหละลูกพี่แซ่บอยู่อ่ะพอกินอยู่ถึงถึงปากอยู่ป่ะ
Okay. Ah. What you eating?
ไม่ lobster มาโอ้เป็นนะเอามือเอาเลยพี่น้องเอามือเอาเลยนะ lobster ตัวมันใหญ่ อืม
Good.
กลมกล่อมรสชาติเค็มๆนัวๆแซ่บ
ดูในวิดีโอ คลิปของมันอยู่
จิ้นไทย
What What else is on the menu
อืม
tonight?
ชื่อนั้นเหรอคะ
มี lobster
เดี๋ยว
ผักหอยลายหนึ่งปลาลูกรักปูกระเทียม
ได้ลองดู
ผักผัก
ค่ะ อ๋อปู
ข้าวผัดปู
ปูเทียม
แล้วก็
เฮ้ยมันกินยากที่หนูต้องหาเนื้อเนื้อหน่อยที่
เอ่อหมูหมูโบนัสซุนกระเพาะปลา
เชฟนุ้ไปกินตรงไหนได้อะ อันนี้มะ
อืม
นั่นน่ะอร่อยมากครับ Very good, very good. I recommend. อันนี้ลูกหลักเลยแซ่บหอมหอมพริกไทย
อวยอวยพรน้องเฮงหน่อย
โอเค ขอให้เฮง
อ่าเฮง
ขอให้เฮงกลับไปอลาสก้าทำมาหากิน ขอให้คิดสิ่งไหนขอได้สิ่งนั้น ขอให้รุ่งเรืองนะครับน้องเฮงคนดีที่เสีย ก็ขอบคุณน้องเควินคนดี ที่ดีกับพวกพี่ for everything ขอบคุณครับ